สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage Ronnarit ชีวิตง่ายนะครับ วันนี้มาพูดถึงการให้น้ำทุเรียนในช่วงหน้าแล้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคใบไหม้แล้วก็ ทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีครับ ที่ผมให้จะให้เพื่อนๆดูก็คือ การให้น้ำแบบวงกว้างนะครับ หรือว่าการให้น้ำแบบ เลยปลายใบครับ ดูสีดำๆนะครับ ที่ดินเปียกนะครับ คือรัศมีของ หัวน้ำของเรานะครับ ดูครับ มาถึงนี้นะครับ ใบทุเรียนอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ เอ่อมาดูอีกด้านครับนี่ครับ ฝั่งนี้จะดูชัดกว่านะครับ รัศมีการให้น้ำนะครับสำคัญต่อทุเรียนอย่างไรครับ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่าปลายใบอยู่ตรงไหน ปลายรากของทุเรียนก็ จะอยู่ตรงนั้นเช่นกันครับ การให้น้ำก็คือต้องให้ถึงปลายรากนะครับ ที่โคนต้น ไม่เปียก ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ขยับหัวน้ำมาอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ ให้โดนปลายใบแล้วก็ กลางพุ่มนะครับ ไม่ถึงต้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆครับ มาดูอีกต้นครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ ปลายน้ำก็จะมาอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ ปลายใบครับ ผมจะเน้นการวางสปริงเกอร์ ให้ ตรงกับปลายใบมากที่สุดครับ ดูครับรัศมี การให้น้ำนะครับเป็นวงกว้างครับ รับประกันได้ว่า แบบนี้ไม่ว่าทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่นะครับ ใบของท่านก็จะ ไม่เกิดอาการไหม้แล้วก็ทุเรียนของท่าน ก็จะไม่ขาดน้ำในหน้าแล้งครับ มาพูดถึงทุเรียนที่ขาดน้ำกันนะครับ ส่วนมากก็จะเกิดจากการ ตั้งหัวน้ำชิดลำต้นนะครับ ทำให้น้ำ ไม่สามารถกระเด็นออกมาถึงปลายรากได้นะครับ บางท่านมา พูดบ่นนะครับว่าเอ้หน้าแล้งทำไม ให้น้ำทุเรียนทุกวันแต่ทุเรียนก็ยังเฉานะครับ ก็คือสาเหตุการวางตำแหน่งของหัวสปริงเกอร์น้ำผิดวิธีครับ คลิปนี้ก็ มาฝากถึงมือใหม่ที่จะ ติดตั้งแล้วก็วางระบบน้ำต้นทุเรียนไม่ว่าทุเรียนใหญ่หรือทุเรียนเล็กนะครับ เพื่อนๆต้องคิดถึงอนาคตนะครับไม่ใช่วางใกล้ต้นนะครับ ต้องคิดถึงนะครับ ถ้าเป็นการฝังท่อแบบนี้นะครับ นานไปก็จะขุดจะดึงขึ้นลำบากนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะวางท่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจากลาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ